NER Podcast Podcast เพื่อการลงทุนในหุ้น NER สวัสดีครับ แอดมินเนอร์ครับ เป็นผู้ดูแลดิจิตอลมีเดียทั้งหมดของบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชน ทางช่องทางเว็บไซต์ Facebook Line OA และล่าสุดครับ คือช่องทาง YouTube ที่ตั้งใจจะทำออกมาในลักษณะของพอดแคสต์ดังเช่นที่ทุกท่านได้ยินอยู่ณขณะนี้นะครับ สำหรับที่มาที่ไปของการทำพอดแคสต์ก็คือช่วงที่ผ่านมาฮะเราก็จะพบเจอกันในโพสต์บ้างในคอมเมนต์บ้าง หรือว่าใน Line Official Account นะครับ ที่เวลาทุกท่านมีคำถามใดๆ หรือความคิดเห็นใดๆ หลักๆ ก็จะมีทางทีม IR Investor Relation ครับ แล้วก็แอดมินคอยเป็นผู้ให้คำตอบและประสานงานหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ แต่ล่าสุดฮะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ ว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 ของปีนี้ของเราค่อนข้างออกมาดี จนมีนักวิเคราะห์หลายสำนักครับให้ความสนใจเขียนถึงเรามากมาย ดังที่แอดมินเคยนำเสนอผ่านทางหน้า Facebook ครับหรือว่าผ่านทาง Line OA นะครับให้แก่ทุกท่านได้อ่านกัน แต่ทั้งนี้เนี่ยการอ่านข้อความใน Facebook ฮะสำหรับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เข้าใจแหละครับว่าภารกิจในชีวิตประจำวันอาจจะรัดตัว หรือความสามารถในการอ่านที่เป็นไปตามอายุนะครับซึ่งแอดมินก็เป็นนะครับทำให้เป็นอุปสรรคที่มีต่อการอ่านข้อความจำนวนมากในหน้าจอมือถือ แอดมินเลยมีไอเดียขึ้นมาครับว่าอย่ากันนั้นเลยฮะ เรามาเล่าสรุป ให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านฟังไปเลยน่าจะดีกว่า เราจะได้มีโอกาสในการพูดคุยเข้าถึงกันได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับณตอนนี้ครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะฮะว่าก็จะมีนักวิเคราะห์อยู่หลายสำนักด้วยกันนับรวมทั้งหมดถึงปัจจุบันตอนนี้ก็9สำนักนะครับที่เขียนถึงเราเดี๋ยวแอดมินจะนั่งเล่าให้ฟังนะฮะว่าแต่ละสำนักเนี่ยเขาจะมีลีลาท่าทีในการเขียนนี่ที่แตกต่างกันไปแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่บนพื้นฐานข้อมูลชุดเดียวกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เราจะเล่ากันให้ฟังนะฮะว่าในแต่ละบล.เนี่ยพูดถึงเราว่ายังไงบ้างเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในงบการเงินกันก่อนดีกว่านะครับรีวิวกันสั้นๆฮะเอาเฉพาะที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับเริ่มต้นที่บรรทัดแรกครับผมก็คือ Core Revenue นะฮะใน ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะครับมันจะอยู่ที่ 7,222 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ถ้าเทียบกันกับ quarter ที่แล้วเนี่ยเรากระโดดขึ้นมาโตมากว่า 37% เลยนะฮะแต่ถ้าเทียบกับ quarter เดียวกันในปีที่ผ่านมาฮะเราโตมาอยู่ที่ 1% นะครับแต่ว่าในส่วนของรายได้เนี่ยเราอยากจะชวนทุกท่านฮะย้อนมองกลับไปดูในปี 2564 นะครับในปี 2564 ครับ รายได้ในไตรมาสที่ 3 ของเราเนี่ยอยู่ที่ 7,153 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นไตรมาสที่มีรายได้สูงที่สุดในปี 2564 เลยนะครับในขณะที่ปี 2565 ในปีนี้ครับไตรมาสที่ 3 รายได้เราอยู่ที่ 222 ล้านบาทครับ ซึ่งนั่นคือถือว่าเป็น New High นะฮะที่เกิดขึ้นสำหรับรายได้รวมครับ ในขณะที่ตัวเลขรวม 9 เดือนครับของปีนี้อยู่ที่ 18,086 ล้านบาท ลดลงน้อยกว่าปี 2564 อยู่ที่ติดลบ 1.7% นะครับ นิดหน่อยครับ เพราะว่าปี 2564 เนี่ย รายได้รวม 9 เดือนอยู่ที่ 18,406 ล้านบาทครับ สำหรับในไตรมาสที่ 4 ครับ อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณชูวิทย์นะครับ ท่านได้บอกไว้ว่าไตรมาสที่ 4 เนี่ยคาดว่า volume การขายจะเยอะกว่าทุกไตรมาสนะครับ เราพูดถึง volume การขายเนาะ แต่ท่านนักลงทุนท่านไหนที่กำลังคาดการณ์อยู่ว่าเอ๊ะปลายปีนี้ NER ของเราจะปิดจบที่รายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถบวกลบคูณหารกันดูแล้วกันนะฮะ เพราะว่ายอดรายได้รวมทั้งปีของปี 2564 อยู่ที่ประมาณ 24,426 ล้านบาทนะครับ ก็สามารถบวกลบคูณหารกันดูได้เลยนะครับว่าเราต้องทำรายได้รวมใน quarter 4 อีกกี่ล้านบาท ถึงจะมียอดรายได้รวมในปีนี้เทียบเท่ากับปีที่แล้ว แล้วถ้าใน quarter ที่ 4 เนี่ย volume การขายเยอะกว่าทุกไตรมาสจริงๆ จะมีโอกาสไหมที่รายได้รวมใน quarter ที่ 4 จะมากกว่า quarter ที่ 3 นะครับ แล้วมันจะไปจบที่ growth กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเชื่อว่าท่านนักลงทุนน่าจะสามารถคำนวณบวกลบคูณหารกันได้ด้วยตัวเองนะครับ ไปว่ากันต่อครับในส่วนของ gross profit นะครับ ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อยู่ที่ 965 ล้านบาทนะครับ ถ้าเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาเติบโตฮะ 56.6% ด้วยกัน แต่เมื่อเทียบไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว ก็โตเหมือนกันฮะ โตมาอยู่ที่ 2.5% นะครับ ถัดมาฮะในส่วนของ SG&A นะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ของไตรมาสที่ 3 ปีนี้อยู่ที่ 221 ล้านบาทครับ ถือว่าก็โตเหมือนกันฮะ เพิ่มขึ้นมาจากไตรมาสที่ผ่านมาถึง 121.3% ด้วยกันครับ สาเหตุที่เพิ่มฮะอ้างอิงจาก บทวิเคราะห์ของบล.พายนะครับบล.พายบอกว่าไตรมาสนี้เนี่ย SG&A เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาที่ 3.1% ของยอดขายนะครับ จากเดิมเนี่ยใน quarter ที่ผ่านมาอยู่ที่ 1.9% เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบจากค่าใช้จ่ายในการขายที่สูงขึ้นตามปริมาณการขายและการส่งออกยางพาราที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นค่าเซสหรือว่าค่าสงเคราะห์และค่าขนส่งเป็นต้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะเมื่อเราไปดู SG&A รวม 9 เดือนเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกว่ายังมีตัวเลขค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าปี 2564 นะครับ โดยในปีนี้เนี่ย SG&A อยู่ที่ 530 ล้านบาท ในขณะที่ปี 2564 ครับ ตลอดระยะเวลา 9 เดือนเนี่ย SG&A อยู่ที่ 609 ล้านบาทนะครับ ถือว่าในปีนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายลดลงถึง 13% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ และทีนี้ครับในส่วนถัดมานะครับ ถ้าดูในงบการเงินที่ประกาศออกไปนะฮะ พอไล่ลงมาก็จะเป็นรายได้ใช่ไหมครับ เราพูดถึงค่าใช้จ่ายไปละ SG&A เรียบร้อยแล้วนะครับ ในบรรทัดที่เราต้องโฟกัสอีกบรรทัดหนึ่งก็คือกำไรจากกิจกรรมดำเนินงานนี้เองนะฮะ ซึ่งกำไรจากกิจกรรมดำเนินงานตรงนี้เนี่ยแต่ละบล.ก็จะไม่ค่อยพูดถึงฮะเขาจะไปพูดถึงตรงกำไรปกติ แต่แอดมินก็มองว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะมีประเด็นที่มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ เพราะตัวเลขตรงนี้เพิ่มขึ้นครับ มันเพิ่มขึ้นถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยโดยสูตร percentage delta ที่แอดมินชอบใช้ก็คือพูดง่ายๆคือใหม่ลบเก่าหารเก่านะฮะเอาของปีนี้ลบของปีที่แล้วแล้วก็หารฐานปีที่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาค่อนข้างมีนัยยะ ก็เรียกว่ากำไรจากกิจกรรมการดำเนินงานสูงขึ้นนะครับทั้งในส่วนของกำไรจากกิจกรรมการดำเนินงานในระยะเวลา 3 เดือนในไตรมาสล่าสุด หรือว่ากำไรจากกิจกรรมการดำเนินงานสะสม 9 เดือนก็ตามนะครับ พอคำนวณ percentage delta หาส่วนต่างมาแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะครับ และในส่วนถัดมาครับที่อยากพูดถึงก็คือกำไรในส่วนของกำไรปกติครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในงบการเงินนะฮะเราอาจจะไม่เห็นตัวเลขนี้ครับในงบการเงิน แต่ว่าพอเรามาดูในส่วนของบทวิเคราะห์จากหลายบล.ครับก็จะเขียนว่ากำไรปกติระบุตัวเลขอยู่ที่619ล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งตัวเลขนี้มาจากไหนฮะคำนวณดูง่ายๆครับว่าก็คือเป็นตัวเลขที่ใช้ชี้วัดกำไรที่แท้จริงที่เป็นตัวเงินนะครับโดยเป็นกำไรที่ไม่หักขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนครับแล้วก็การขาดทุนจากการวัดมูลค่ายุติธรรมของตราสารอนุพันธ์ครับซึ่งถ้าดูในงบการเงินฮะมันจะอยู่ในคอลัมน์ D16 กับ D17 ซึ่งเป็นการขาดทุนทางบัญชีเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการขาดทุนทางกำไรที่เป็นตัวเงินที่แท้จริงดังนั้นก็คือเขาก็เลยไม่ได้หักตัวนี้ออกไปฮะกำไรปกติก็เลยอยู่ที่619ล้านบาทแต่ถ้าดูตามงบการเงินครับกำไรของไตรมาสที่3 2565 จะอยู่ที่529ล้านบาทซึ่งก็คือเอา619ลบกับ90ล้านบาทซึ่งเป็นการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนและขาดทุนจากการวัดมูลค่ายุติธรรมของตราสารอนุพันธ์นะฮะ90ล้านบาทก็เหลือ net profit อยู่ที่529ล้านบาทนี่เองฮะ ส่วนของกำไรปกติ619ล้านบาทตรงนี้ที่แอดมินพูดถึงนะครับถ้าเทียบกับ quarter ก่อนหน้ามันโตขึ้นมา 39% ด้วยกันครับถ้าเทียบกับ quarter เดียวกันในปีที่แล้วโตขึ้นมา 1.5% ด้วยกันนะฮะ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของ performance 9 เดือนในหัวข้อกำไรปกติกันบ้างนะฮะยอดสะสม 9 เดือนครับจะอยู่ที่ 1,502 ล้านบาทสำหรับปีนี้และปีก่อนหน้าอยู่ที่ 1,504 ล้านบาทซึ่งติดลบอยู่แค่ 0.2% เท่านั้นเองนะครับสำหรับกำไรสุทธิฮะยอดสะสม 9 เดือนอยู่ที่ 1,380 ล้านบาทส่วนยอดสะสม 9 เดือนของปีที่แล้วอยู่ที่ 246 ล้านบาท ถือว่าปีนี้นะครับเทียบกันกับ 9 เดือนของปีที่แล้วครับ โตขึ้นมา 10.8% ด้วยกันฮะสำหรับกำไรสุทธิครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็ถือเป็นการสรุปจาก Fact Information ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้จะพาคุณผู้ฟังไปดูต่อนะฮะว่าในแต่ละบล.เนี่ยได้เขียนถึงเราเอาไว้ยังไงบ้างครับ เริ่มต้นที่บล.แรกครับบล.หยวนต้าครับจั่วหัวมาว่า 3Q65 ดีกว่าคาด และทำ New High เหนือคาดหมายนะครับ โดยในบทวิเคราะห์ครับหยวนต้าบอกว่ารายงานกำไรปกติดีกว่าที่คาด 18% นะครับ ปริมาณการขายดีกว่าที่คาด 12% ราคาขายเฉลี่ยดีกว่าที่คาด 3% ด้วยกันครับ รายได้จากการส่งออกฟื้นตัวอย่างมีนัยยะถึง 176% quarter on quarter หลังจากที่จีนผ่อนคลายมาตรการคุมโควิดนะครับ แล้วก็ยอดขายรถยนต์ในจีนก็โตอย่างต่อเนื่องครับ Gross Profit Margin ครับดีกว่าที่คาด 12% กำไรปกติสะสม 9 เดือนของปี 2565 ครับ คิดเป็นสัดส่วน 74% ของปริมาณกำไรทั้งปีของที่บล.หยวนต้าประเมินเอาไว้นะครับ ส่วน quarter ที่ 4 ของปี 2565 ครับ หยวนต้าคาดว่ากำไรจะทำ new high ต่อเนื่องนะฮะ ราคาปัจจุบันครับ PER 2566 อยู่ที่ 4.70 เท่าเท่านั้นนะครับ คาดปันผล 2 half 65 ที่ 0.39 บาทต่อหุ้นให้ผลตอบแทน 6.6% ด้วยกันครับ ดังนั้นบล.หยวนต้าคงเป้าสิ้นปี 2566 เอาไว้ที่ 10.30% อิง PER 8.16 เท่า คงคำแนะนำซื้อนะครับ ไปต่อกันที่บล.ถัดไปนะครับบล.เอเชียพลัสครับจั่วหัวมาบอกว่าจะเห็นการฟื้นตัวต่อเนื่องใน 4Q65 นะครับสำหรับประเด็นสำคัญของบล.เอเชียพลัสนะครับที่ถูกพูดถึงก็คือ Gross Margin Percentage ครับงวด 3Q65 เพิ่มจาก 11.7% ในงวดก่อนมาที่ 13.4% จากการประหยัดต่อขนาดหรือว่า Economy of Scale นะฮะสำหรับ SG&A นะครับงวด 3Q65 ฮะสูงขึ้นเช่นกันครับจาก 1.9% อย่างที่แจ้งไปในงวดก่อนมาอยู่ที่ 3.1% จากค่าใช้จ่ายในการขายที่สูงขึ้นตามปริมาณการขายและส่งออกครับสำหรับกำไรสุทธิงวด 9 เดือนสะสม 9 เดือนในปี 2565 ครับตามที่แจ้งนะฮะว่าก็คือเพิ่มขึ้น 10.8% year on year ซึ่งตรงนี้คิดเป็น 73% ของประมาณการกำไรสุทธิทั้งปี 2565 ของบล.เอเชียพลัสนะครับสำหรับกำไรปกติงวดสะสม 9 เดือนของปี 2565 ครับลดลง 0.2% year on year ซึ่งคิดเป็น 79% ของประมาณการกำไรปกติทั้งปี 2565 ของบล.เอเชียพลัสนะครับคาดว่ากำไรสุทธิบล.คาดว่าจะโตต่อในงวด 4Q65 ฮะแนะนำซื้อเป้า Future Value ปี 2566 ที่ 9 บาท คาดหวัง Dividend Yield ได้กว่า 7% ด้วยกันครับ สำหรับบล.ถัดไปครับบล. InnovestX นะครับได้รายงานว่าผู้บริหาร NER ยังมั่นใจรายได้ปีนี้ตามเป้าที่ 2.8 หมื่นล้านบาท เติบโต 14-15% year on year จากปริมาณการขายยางที่ 4.6 แสนตันนะครับ ส่วนปี 2566 คาดว่ารายได้จะอยู่ที่ 30,000 ล้านบาท เติบโต 7% year on year จากปริมาณการขายที่ 500,000 ตันนะครับ ในส่วนของ quarter ที่ 4 ของปี 2565 ครับกำลังการผลิตรวมรายงานว่าเพิ่มเป็น 5.156 แสนตันต่อปี และปี 2566 จะเพิ่มเป็น 5.556 แสนตันต่อปีนะครับ ในส่วนของแผ่นปูรองปศุสัตว์นะครับ ทางบล. InnovestX รายงานว่าคาดใน quarter ที่ 4 ปี 2565 จะมียอดขายราว 106 ล้านบาท Net Margin ราวอยู่ที่ 15-20% ด้วยกันครับ สำหรับกำไรปกตินะฮะสะสม 9 เดือนปี 2565 คิดเป็น 72% ของประมาณการทั้งปีของบล. InnovestX ครับ 4Q65 คาดกำไรปกติจะดีกว่า 3Q65 นะฮะ ประมาณการปี 2565 NER นะครับจะมีกำไรปกติอยู่ที่ 2.09 พันล้านบาท โต 2% year on year และจะทรงตัวในปี 2566 นะครับ ส่วนการประมาณการกรอบราคาเป้าหมายปี 2566 บล. InnovestX ให้อยู่ที่ 6.20 ถึง 6.80 อิง PER อยู่ที่ 5.5 ถึง 6 เท่านะครับ จากความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกถดถอยและปรับลดคำแนะนำเป็น neutral หรือว่าเป็นกลางครับ เพื่อรอดูdemand และราคายางอีกครั้งหนึ่งสำหรับความเสี่ยงสำคัญนะฮะที่ทางบล.รายงานมาก็คือ ความผันผวนของราคายางพาราการถดถอยของเศรษฐกิจ นโยบาย zero COVID ในจีน และเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นครับ ไปต่อกันที่บล.ถัดมาเลยแล้วกันนะครับบล.ดาโอ Security ครับ ประเด็นสำคัญที่ได้รับรายงานในบทวิเคราะห์หุ้น NER ของทางบล.ก็คือกำไรสุทธิ 3Q22 นะครับ และ Gross Margin ดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ครับ รายได้ฟื้นตัวดีจากไตรมาสก่อน ปริมาณการขายดีกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับ ราคาขายยังทรงตัว ดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นจากการออกหุ้นกู้ครับ กำไรสะสม 9 เดือนของปี 2565 คิดเป็น 71%ของประมาณการทั้งปี คงประมาณการ Gross Margin ของปี 2022 Estimate แล้วก็ 2023 Estimate อยู่ที่ 12.6%ด้วยกันครับ ยังคงคำแนะนำซื้อ Target Price อยู่ที่ 7.60 อิง PER อยู่ที่ 6 เท่าด้วยกันครับ สำหรับบล.ถัดมาครับ รายงานบทวิเคราะห์หุ้น NER นะครับบล.พายครับ กล่าวไว้ว่ากำไร 3Q ของปี 2022 ดีกว่าคาด 12%ด้วยกันครับ รายได้ดีขึ้นหลังจากปัญหาการขนส่งคลี่คลาย กำไรขั้นต้นใกล้เคียง 3Q21 เพราะส่งออกดีขึ้นนะครับ SG&A ติดลบ 3% year on year แต่บวก 121% Q on Q นะฮะ ดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นจากการออกหุ้นกู้นะครับ ธุรกิจแผ่นรองนอนวัวมีความล่าช้า เพราะต้องปรับปรุงสินค้าให้ตรงตามความต้องการ คาดว่าปี 2022 รายได้จะมีเพียง 10 ล้านบาทนะครับ และปี 2023 นะครับ รายได้จะเพิ่มขึ้นเป็น 300 ล้านบาทครับ ส่วนปี 2023 ครับ ทางบล.พายรายงานว่าคาดว่ากำลังการผลิตใหม่ที่จะเข้ามาอีก 50,000 ตัน จะช่วยเพิ่มยอดขายชดเชยกับราคาขายที่มีแนวโน้มลดลงครับ คาดปริมาณการขายบวก 10% year on year คาดราคาขายติดลบ 5% year on year คาดรายได้บวก 3% year on year และคาดกำไรสุทธิบวก 5% year on year ครับ ส่วน quarter ที่ 4 ปี 2022 คาดว่าปริมาณการขายจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ราคาขายอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับ ปัจจัยบวกที่ทางบล.ประเมินเอาไว้นะครับ อย่างเช่นเรื่องของค่ายรถยนต์ในจีนจะเพิ่มไทยเป็นฐานการผลิตมากขึ้น เป็นปัจจัยบวกต่อความต้องการยางจีนในไทยนะครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ในจีนยังแข็งแกร่ง ยางจากแอฟริกาใต้ออกมากขึ้น แต่ยังไม่กระทบกับ NER มากนักนะครับ เพราะคุณภาพยางต่ำกว่ายางจากภูมิภาคอื่นๆครับ สำหรับการอัปเดตอื่นๆนะครับที่บล.พายนำเสนอคือมีการเตรียมพร้อมเข้าสู่ carbon zero ในปี 2040 ครับ โดยมีแผนใช้พลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้น และมีแผนที่จะเซ็น MOU กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราเพิ่ม เพื่อช่วยกักเก็บคาร์บอนให้ได้มากขึ้นครับ ไปต่อเลยนะฮะบล.ถัดมาครับบล. Phillip Capital นะครับจั่วหัวมาบอกว่า 3Q65 กำไรดีกว่าคาดเล็กน้อยครับ ประเด็นสำคัญที่เราจับประเด็นได้ก็คือ 3Q65 กำไรดีกว่าคาดขณะที่แนวโน้ม Q4 คาดยังเพิ่มขึ้นตามปริมาณการขายนะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันซื้อขายต่ำกว่าราคาเหมาะสมอยู่มาก Earn per share ของ 9 เดือน 2565 เท่ากับ 9 เดือนของ 2564 ในขณะที่กำไรสูงกว่า 10.8% year on year นะครับ ถัดมาฮะบล. UOB Kay Hian ครับจั่วหัวมาบอกว่าราคาหุ้นปรับฐานสะท้อนแรงกดดันมากแล้ว บทวิเคราะห์นะครับกล่าวถึงผลการประชุมร่วมกันระหว่างฝ่ายวิจัยและ NER นะครับในประเด็นของแนวโน้มกำไร quarter ที่ 4 ปี 2022 ที่คาดว่ายังคงขยายตัว ราคายางที่คาดการว่าผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับ การพัฒนาธุรกิจแผ่นปูรองนอนวัวที่จะเห็นผลช้ากว่าที่คาด สถานการณ์การขนส่งที่เริ่มคลี่คลายนะครับ พร้อมกันนี้ยังมีการรายงานตัวเลขกำไรยอดขายและ Core Profit Margin ของไตรมาสที่ 3 ปี 2022 นะครับ เป็นไปในภาพเดียวกันกับที่บล.อื่นนำเสนอมาช่วงก่อนหน้า โดยบล.พายครับคาดกำไรปี 2023 เติบโต 11% year on year คงคำแนะนำซื้อ target price อยู่ที่ 8.3 บาท ซึ่งเดิมเนี่ยเขาคาดการเอาไว้ที่ 7.5 บาทนะครับ ปรับเพิ่มเป็น 8.3 บาท อิง forward PE ที่ 7 เท่าด้วยกันครับ ถัดมาเลยนะฮะสำหรับบล. Maybank Security นะครับจั่วหัวมาว่ากำไรงามตามคาดทว่า PE ยัง 4.7x ตลาดกลัวมากไปนะครับ ประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงก็คือกำไรสุทธิใกล้เคียงกับที่คาด การส่งมอบยางเร่งฟื้นตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดในช่วง quarter ที่ 2 ปี 2565 นะครับ การรายงานตัวเลขทางการเงินเป็นไปตามที่ทางเราเคยได้อ่านจากบทวิเคราะห์ฉบับก่อนหน้านะฮะ ส่วน volume ครับ การส่งมอบยางมีการพูดถึงนะครับใน quarter ที่ 4 ปี 2565 บอกว่าจะมีการเพิ่มต่อ แต่งวดปี 65 ต่ำกว่าสมมติฐานถึง 8% จากเหตุสงครามทำให้อุปสงค์สะดุดนะครับ Gross Profit Margin ครับ ทางบล. Maybank Security กล่าวถึง Gross Profit Margin ในช่วงไตรมาสที่ 4 บอกว่าจะย่อจากไตรมาสที่ 3 ปี 2565 จากราคายางตกต่ำ คาดว่าปี 65 ครับ Gross Profit Margin ทั้งปีจะอยู่แถวๆ 11-12% ด้วยกัน ส่วนแผ่นรองนอนวัวครับ เริ่มเดินเครื่องล่าช้า บทบาทยังน้อย ในแง่รายได้และต้นทุนจึงยังไม่มีนัยสำคัญในมุมมองของบล. Maybank Security นะครับสำหรับหนี้สินการเงินครับ 70% ถูกล็อกเป็นหุ้นกู้ ผลกระทบจากดอกเบี้ยขาขึ้นจึงไม่น่ากังวลนะฮะ ตราบที่ลูกค้ายังหนาแน่นและยึดนโยบาย Matching ครับ ปัจจุบัน PE 22 Forecast ครับเพียง 4.7x นะฮะหรือว่า 4.7 เท่า ขณะที่มีการบริหารจัดการดีโมเดลธุรกิจแบบ Matching ปิดความเสี่ยงได้ Net Profit Margin น่าพอใจบล.มองว่าตลาดให้มูลค่ากับธุรกิจ Commodity กลางน้ำแบบนี้น้อยเกินไปครับ จึงคงคำแนะนำซื้อ Target Price อยู่ที่ 10.7 บาท อิง PE 8.5 เท่า ขณะที่ปัจจุบันฮะเทรดกันอยู่ที่ PE 5-6 เท่าเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันเลยครับที่บล.สุดท้ายครับบล. ASL นะครับจั่วหัวมาฮะบอกว่า 4Q65 คาดรายได้และกำไรยังคงทำ New High ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในบทวิเคราะห์ของบล. ASL ครับกล่าวถึงการสรุปสถานการณ์ของ quarter ที่ 3 ที่ผ่านมา ส่วนแนวโน้ม quarter ที่ 4 ปี 2565 ครับบล.คาดว่ารายได้และกำไรทำ New High โดยประมาณการรายได้ที่ 8.411 พันล้านบาทจากปริมาณขาย 1.5 แสนตัน ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 56 บาทด้วยกันนะครับสำหรับแนวโน้มของปี 2566 ถึงปี 2567 นะครับบล.คาดว่ารายได้และกำไรจะเติบโตต่อเนื่องครับ ประเมินจากรายได้ที่โตจาก Capacity ที่เพิ่มขึ้นและแนวโน้มลูกค้า Long Term รายใหม่ รวมไปถึงรายได้ของแผ่นปูรองปศุสัตว์นะครับ ดังนั้นบล.แนะนำซื้อแจ้งราคาเป้าหมายที่ 8.15 บาทสำหรับบล. ASL ครับ ฟังครบถ้วนกันไปทั้ง 9 บล.นะครับ ถึงตรงนี้ฮะทุกท่านที่ฟังกันมาก็จะเห็นว่าทั้ง 9 บล.เนี่ยก็จะรีวิวสถานการณ์บนพื้นฐานของข้อมูลชุดเดียวกันนะครับแต่จะมีมุมมองที่แตกต่างกันมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบล.ที่ประเมินธุรกิจของ NER เอาไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับแต่มีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งฮะที่แอดมินไปเจอมาแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้รีวิวเข้าไปดูนะฮะ search เข้าไปใน Google ครับเข้าไปในเว็บไซต์ของ set.or.th ในส่วนของ หลักทรัพย์ NER นะครับเราคลิกเข้าไปดูในส่วนของงบการเงินแล้วลงมาดูล่างสุดครับดูในส่วนของ PE ฮะ ตามคอนเซปต์เนี่ย PE เนี่ยก็คืออัตราส่วนเปรียบเทียบระหว่างราคาตลาดของหุ้น ต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นที่บริษัททำได้ในรอบปีล่าสุดนะครับสำหรับเซตฮะได้นำเสนอว่า PE ล่าสุดของเราณวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 อยู่ที่ 5.31 นะครับในขณะที่ปีที่แล้วฮะธันวาคม 2564 วันที่ 30 นะครับอยู่ที่ 7.39 ฮะพอ 30 ธันวาคมปี 2563 อยู่ที่ 12.26 ในขณะที่ 30 ธันวาคมปี 2562 อยู่ที่ 7.03 และ 28 ธันวาคม 2561 อยู่ที่ 5.22 ครับ ที่นำเสนอคือเราเห็นประเด็นอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ราคามันลงมานะฮะแล้วก็ PE ratio เนี่ยลงมาใกล้เคียงกับปี 2561 นั่นเองนะครับ ในขณะที่ในส่วนของกำไรสะสมแล้วก็ performance ของบริษัทนะฮะจะเป็นอย่างไรก็อย่างที่เราเล่ากันมาแล้วก็หลายๆบล.รีวิวกันมานะฮะก็เรียกว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็เป็นข้อมูลให้กับท่านนักลงทุนในการตัดสินใจลงทุนในหุ้น NER แล้วกันครับผม เรียกว่าก็รีวิวข้อมูลกันไปครบถ้วนนะครับทั้ง 9 บล.แล้วก็ข้อมูลที่ไปเจอมานะครับในเซ็ตก็ตามนะฮะสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากที่จะไปดูในรายละเอียดนะฮะว่าที่เราสรุปไปนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร สามารถติดตามต่อได้นะฮะผ่านทาง Facebook ของ NER นะครับพิมพ์ NER หรือว่า North East Rubber PLC นะครับก็จะค้นขึ้นมาเจอเลย แต่ถ้าท่านไหนต้องการติดตามข่าวสารอย่างปัจจุบันทันด่วนก่อนใครฮะก็แอดไลน์ได้นะครับผมพิมพ์ @NER Family ตัวติดกันทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารของ NER นะครับส่งตรงถึงท่านเป็นประจำก่อนใครได้อัปเดตก่อนคนอื่นแน่นอนนะครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับทิ้งท้ายด้วยประโยคสำคัญที่เรามักได้ยินกันเป็นประจำครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ